สวัสดีค่ะอยู่กับผม chockolate นะคะไม่ใช่นะครับ <laughs> เมื่อกี้ทำเสียงผู้หญิงด้วย สวัสดีครับ อยู่กับช่อง chockolate นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ รถ 25,000 ของขวัญครับ เป็นรถ ID ของลูกค้านะครับ ตอนนี้นี่ครับจอดอยู่ตรงนี้นี่เอง รถที่ทรงคล้ายๆบูกตินะ คล้ายๆบูกติโอ๊ยทะลุรถขอโทษเราจะไปลองความเร็วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าความเร็วมันจะเท่าไหร่นี่คือแอดแต่งเต็มมาแล้วนะไปดูกันนะครับ โอเคครับแอดได้เอา ID ลูกค้านะครับก็คือเจ้าของรถคันนี้นะครับขึ้นมาด้วยเราจะไปแข่งรถกันนะครับแล้วดูความเร็วนะครับว่ามันเท่าไหร่ โอ้เลยแรงจัดนะฮะ ดูหัวลูกค้าเลยหัวลูกค้าทะลุมาด้วย <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูความเร็วกันนะครับเดี๋ยวเราขอแอดขอไอ้นี้ก่อน ไม่ได้ โอเคนะ GTR คันนั้นก็เป็นรถของแอดเองนะครับแอดเพิ่งสมัครตัวนี้มานะครับก็เลยไม่ได้มีรถแรงๆโอเคเรามาดูความเร็วกันเลยนะครับผมตอนนี้นะครับขึ้นมา100แล้วนะครับ200ตอนนี้ ขึ้นมา200เรียบร้อยครับแอดหลุดเราไม่แข่งดีกว่าแอดว่าเราไม่แข่งดีกว่าเราไปวิ่งทางตรงเลยนะครับมันน่าจะง่ายกว่า ค่อนข้างบังคับยากหน่อยหนึ่งนะแต่ก็ด้วยความเท่ความแรงนะไปตอนนี้นะฮะ ขึ้นมา170นะครับ ขึ้น300นะครับ โอ้โห329นะครับเดิมๆแอดวิ่งประมาณ200กว่านะครับก็ถือว่าแรงนะก็แรงพอตัวเลยเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูไฟเลี้ยวกันดีกว่านะครับผมตอนนี้กลางคืนเลยน่าจะมองชัดอยู่เริ่มจากไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ไฟเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นไฟโค้งๆอยู่ข้างบน ส่วนข้างหน้าก็ ข้างหน้าไม่มีนะข้างหน้ามีแค่ตรงกระจกนะครับกระจกมองเอ้ยนี่ไง มันมีไอ้นี่อยู่ถ้าเป็นลิขสิทธิ์แท้ก็น่าจะเป็นปกตินะครับ ส่วนไฟเลี้ยวขวา ก็เหมือนกันนะครับถ้าเปิดทั้งคู่ก็เนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับถ้ามองไกลๆก็น่าจะมองเห็นอยู่นะโอเคก็จบไปแล้วการรีวิวนะครับรถ 25,000 นะครับ ไอดีนี้มาทั้งหมดเกือบอาทิตย์นะครับโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืม ไม่เอาดีกว่า โอเคเอาไว้เจอกันรีวิวครั้งหน้านะครับผมถ้ามีรถอะไรใหม่ๆมานะครับเดี๋ยวแอดจะ <coughs> มารีวิวให้ฟังนะครับผม นี่แอดมีอะไรจะบอกนะครับแอดว่าแอดจะเอาคันนี้นะครับ แอดเสียงแหบหน่อยนะเพราะว่า เพิ่งแหกปากมาโอเคเจอกันครับผม